สนับสนุนโดยเครื่องเล่น DVD GPS Navigator จาก Leona
เลอสยาสายทิพย์ที่นอนนุ่มเนื้อเพื่อสุขภาพ
วันนี้นะคะเราหยิบยกแง่มุมของโหราศาสตร์และฮวงจุ้ยมาทำนายทายทักสำหรับดวงเมืองประเทศไทยในปี 2555 ซึ่งเป็นปีมะโรงงูใหญ่ด้วย
ครับ
นะคะอาจารย์แล้วก็อาจารย์บอกไปแล้วว่าจะชงจะทับกับปีไหนยังไงบ้างนะคะอาจารย์คะสำหรับเศรษฐกิจไทยปี
ครับ เศรษฐกิจครับ
55 จะเป็นยังไง
<coughs> ครับก็ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ ในดวงเมืองของเราเนี่ยนะครับเรามีดาวอังคารเนี่ยอยู่ในภพที่เรียกว่าเกี่ยวเศรษฐกิจการคลังนะครับคือดาวอังคารดาวอังคารตัวเนี้ยมีตำแหน่งเดิมเนี่ยก็คือเป็นราชาโชคและเป็นประ
ค่ะ ค่ะ
ราชาโชคนี่ดีแน่นอนแต่เป็นประนี่คือหมายว่าก็คือตรงกันข้ามนะฮะก็หมายว่าบางช่วงก็เศรษฐกิจดีบางช่วงก็เศรษฐกิจไม่ดีนะครับแต่นี้การโคจรของดาวอังคารเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะอยู่แต่ละราศีเนี่ยคือ45วันนะครับแล้วก็ย้ายราศีแต่ทีนี้ปัญหาตรงที่ว่าดาวเสาร์เนี่ยที่เข้ามาอย่างที่บอกว่าพระเสาร์เขย่าโลกเนี่ยมันเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ในราศีที่มีดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวของการเงินเป็นดาวเจ้าเรือนอยู่นะครับแล้วก็บังเอิญ
ค่ะ
ไอ้ภพกระดุมพระหรือภพเกี่ยวเรื่องการเงินทั้งหมดเนี่ยทั้งการคลังของประเทศและก็ของประชาชนด้วยนะครับก็มีดาวเจ้าศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนที่เดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเมื่อเสาร์มาอยู่ตรงนี้ปั๊บมันก็ส่งกระแสไปถึงกันหมดนะฮะคือดวงดาวเนี่ยเขาเรียกว่าส่งแสงนะมันมีแสงของดาวนะแสงนี่ก็จะพุ่งไปหาดาวต่างๆนะครับเป็นทอดๆไปเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยคิดผิดจะมากเลยนะครับเช่นการตั้งรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจซึ่งมาจากตลาดหลักทรัพย์เนี้ยเพราะหวังว่าจะมีนักลงทุนจะมาลงทุนด้วยอย่างเงี้ยบอกเลยว่าพอบอกว่าผิดหวังแน่นอน
การลงทุนในปีหน้าจะเป็นยังไงคะอาจารย์ควรลงทุนด้านไหนดี
ครับนะฮะเราพูดลงทุนตลาดหลักทรัพย์ก่อนนะในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะเป็นปีที่ซบเซาที่สุดเท่าที่เคยตั้งตลาดหลักทรัพย์มาบอกได้เลยนะครับ
ในปี
ฮะใช่ครับนะฮะ
55 ตลาดจะซบเซาที่สุด
ฮะใช่ นักลงทุนต่างชาติที่มาลงทุนจะถอนตัวออกกระปดนะฮะ
ต้องรอดูอันนี้ต้องรอดูอันนี้เป็นการพยากรณ์
ใช่ต้องรอดูอันนี้เห็นชัดๆเลยว่าซันโยก็ถอนแล้ว
ค่ะ
นะซันโยถอนการผลิตแล้วจากฐานการผลิตซันโยเนี่ยจากประเทศไทยไปแล้ว
แต่ปีหน้าไม่รู้
ฮะก็ถอนแล้วยิ่งปีหน้ายิ่งชัดเลยยิ่งถอนเยอะเลยเพราะว่าเขาก็รู้ว่าน้ำจะท่วมนะอย่างน้อยเนี่ยวันนี้ก็ฟังรายการเลยเราเนี่ยนะฮะชมรายการเราเนี่ยเขาก็มีคนแปลให้ฟังแล้วว่าครับ
อันนี้ก็ต้องติดตามนะคะอาจารย์ว่าสิ่งที่อาจารย์พยากรณ์จะเป็นจริงหรือไม่นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ อันนี้นะฮะก็ต้องพูดว่า จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะฮะแต่สิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยไม่เคยผิดเหมือนกันเหมือนอาจารย์มาศเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
จะลงทุนด้านใดดีคะอาจารย์
ลงทุนด้านใดดีก็ธุรกิจที่ง่ายๆนะครับถ้าน้ำท่วมเนี่ยนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องซ่อมแซมภายหลังน้ำท่วมนั่นแหละไปได้เราหมด
อ๋อ
ก็คือวัสดุก่อสร้างอันนี้ไม่ต้องดูดวง
ค่ะ พวกกลุ่มรับเหมาพวกนี้นะคะ
ครับ ไฟฟ้าสายไฟฟ้านะครับปลั๊กเปลั๊กอะไรต่างๆทีวีวิทยุตู้เย็นซึ่งมันพินาศไปพร้อมกับน้ำเนี่ยก็ต้องซื้อใหม่แน่นอนพวกนี้อยู่ได้
ค่ะ ค่ะ ปีหน้าก็ยังบูมอยู่นะคะธุรกิจประเภทนี้
ใช่ครับ นะแล้วก็รถยนต์เนี่ยก็จะเป็นรถยนต์ประเภทมือสองเนี่ยจะบูมเพราะว่าเขาจะมาโหลดให้มันสูงเพื่อจะหนีน้ำแต่ก็หนีไม่พ้นหรอกครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็จะจมน้ำอยู่นั่นแหละนะครับ
ค่ะ อาจารย์มาศคะปีหน้าเห็นบอกว่าปี54เป็นปีปี55ปีทองด้วย
55 ใช่
ปีทองจะซื้อทองดีไหมคะอาจารย์ราคาจะสูงไหมคะ
โอเคอย่างนี้นะครับปีหน้าเป็นปี มะโรงคลังน้ำ
ค่ะ
เวลาน้ำมาเยอะๆเนี่ยนะครับหนึ่งไฟวินาศใช่ไหมครับ
อืม
ไฟได้แก่อะไรหุ้นเนี่ยเป็นธาตุไฟ
อืมอืม
ค่ะ
นะงั้นคืออันนี้ประเด็นนี้ตรงกันครับ
ใกล้เคียง
อืมอืม
ของจีนกับของสากลนี่ตรงกัน
อืมอืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
จะเป็นปีที่หุ้
นักเล่นหุ้นต้องระวังใช่ไหมคะ
นทั่วโลกจะต่ำที่สุด
อืมอืม ถูกต้อง
นะครับ
ในรอบกี่ปีอาจารย์
อ๋อคงเป็น
เอาแค่ปีเดียวกันแล้วกัน
อย่างน้อยเป็น 10 ปีละ
นี่เอาแค่ปีก่อนแล้วกัน
ค่ะอันนี้เป็นทั่วโลก
นะครับ
เป็นทั่วโลก
วิกฤตของยุโรปจะรุนแรงขึ้น
ค่ะ
อืมอืม
นะครับนะแต่อเมริกากับญี่ปุ่นจะฟื้นตัวนิดๆเหมือนกับคนฟื้นไข้
อืมนิดนิด อืมอืม
อเมริกาญี่ปุ่นจะเริ่มฟื้นตัว
อืม
ครับคือยังไม่ได้ดีมาก
เพราะญี่ปุ่นก็เจอหนักสึนามิด้วยนะคะในปีนี้
นะครับแต่ว่าเริ่มฟื้นไข้แล้ว
ครับ
นะครับส่วนออสเตรเลียเศรษฐกิจยังบูมอยู่
ค่ะ
อืม
เมืองจีนเศรษฐกิจยังไปได้ยังดี
อืม
ค่ะ
นะครับนะรัสเซียเศรษฐกิจก็ดีแต่ว่าจะมีปัญหาประท้วงมีปัญหาพวก
อืม
ภัยธรรมชาติบ้าง
อืมอืม
ค่ะ
นะครับ นะแล้วก็ประเทศไทยถามว่าเป็นยังไงประเทศไทยเนี่ยรับผลจากรอบข้างเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
นะครับฉะนั้นเศรษฐกิจรายได้ของเรา 70% มาจากส่งออกส่งออก
ค่ะ
อืม
ไม่ดีเรามีปัญหาแน่
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
นะส่วนทองเนี่ยนะ ตอนนี้ทองกำลังตกนะครับรีบไปซื้อเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
<laughs> เพราะว่าปีหน้าจะเป็นยังไงคะ
ปีหน้าจะเป็นวัฏจักรทองขึ้นสูงสุดปีสุดท้าย
อืม อืม
ของวัฏจักรของทอง
สูงสุดปีสุดท้าย
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ตอนนี้รีบช้อนซื้อก่อน
ใช่ครับ
เหรอคะขายปีหน้าเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับ
อืม
ช่วงมกราเนี่ยทองจะเริ่มขึ้นรอบหนึ่ง
อืม
ค่ะ
นะครับเมษาจะมีรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็
อืม
อืม
ปลายปีนะสิงหากันยาอะไรแถวนั้นเนี่ยนะก็จะมีอีกสักรอบหนึ่ง
ได้ปี
ค่ะอ๋อนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะดูคร่าว
ครับ ก็อันนี้ก็คือเห็นด้วยเลยฮะเห็นด้วยเลยครับนะฮะที่อาจารย์พูดว่าก็เหมือนกันนะฮะตรงกันหมดนะครับ
ๆค่ะ อย่างนี้เราต้องระมัดระวังในการลงทุนในการ ทำเศรษฐกิจทำธุรกิจยังไงบ้างคะอาจารย์
คืออยู่ด้วยสติ นะครับคิดทางหนีทีไล่เอาไว้ตลอดว่าถ้าสิ่งเหล่านี้มาเราจะรับมืออย่างไรเพราะธรรมชาติเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้
ฮะ อืม อืม อืมฮึ
อาจารย์พูดแบบนี้หลายคนอาจจะไม่อยากลงทุนแล้วก็ไม่อยากใช้จ่ายด้วยนะคะ
อ๋อถ้ามีสตางค์เหลือก็ใช้ไปเถอะครับช่วย
เก็บเงินอย่างเดียว
อืมใช่
เหลือคนที่เขา กำลังมีปัญหานะถ้าคุณต่างคนต่างไม่ใช้เนี่ยประเทศก็จะยิ่งแย่คนที่เขาไม่มีรายได้เขายิ่งมีปัญหาใหญ่
คือ อย่างนี้ฮะ ถ้าพูดถึงฮะ ครับคือระบบเศรษฐกิจเราต้องพูดว่าภาพรวมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้จ่ายต้องมีการหมุนเวียนต้องมีแต่หมายว่าถ้าการลงทุนเนี่ย อันนี้ต้องพิจารณาเป็นรายๆเป็นกรณีไป
อืม
คือต้องมีที่ปรึกษาพูดง่ายๆที่ปรึกษาการลงทุนนะฮะอาจจะเป็นธนาคารอาจจะเป็นสินแสอาจจะเป็นอาจารย์โหรอะไรก็แล้วแต่ควรจะมีที่ปรึกษาอย่าทำโดยที่ว่าเอ้ยฉันแน่ฉันเก่งไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
โหรบางท่านบอกว่าปีหน้าเนี่ยเราต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของโรคระบาดจะเกิดขึ้นจะฆ่าชีวิตคนไทยด้วย
ครับ ครับ ครับตอนนี้ก็เกิดแล้วนะครับโรคระบาดเกิดแล้ว นะครับแล้วก็โรคระบาดพันธุ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเขาว่ากันว่านะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกับโหราศาสตร์นะครับให้เป็นความรู้นิดว่าเขาบอกว่าจะไม่มียารักษาได้ยกเว้นอย่างเดียวที่รักษาได้
ค่ะ คือ
คือหมากที่เรากินกับพลูเนี่ย
หมากกับพลู
ใช่ใช่ครับ
สมุนไพรของเรานี่เองนะคะ
ใช่ครับครับแล้วตอนนี้ปลูกกันเยอะมากครับ
ค่ะ
ส่งไปไต้หวันเยอะมาก
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของ ดวงเมืองที่เกี่ยวกับเรื่องของนักการเมืองก็มีส่วนสำคัญว่าจะทำให้ประเทศชาติไปในทิศทางใดด้วยนะคะแล้วก็ต้องเพ่งเล็งไปถึงผู้นำประเทศด้วย
ครับ ครับ
ครับ
ให้อาจารย์มาศดู
ครับ
หลักฮวงจุ้ยนะคะหลักโงเห้งของรัฐมนตรีของนักการเมืองของเราณตอนนี้ที่จะบริหารบ้านเมืองต่อไปจะเป็นยังไงคะอาจารย์
อืม เอา
โอเคก็เริ่มแรกนะครับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย เป็นดวงธาตุไฟ
อืม
ค่ะ
นะครับเป็นปีไฟเดือนไฟวันไฟยามไฟเลยเขาเรียกว่าซุปเปอร์ไฟเหมือนกับดอกไม้ไฟอยู่ดีๆก็ปุ้งขึ้นมาดังใน
ค่ะ
อืมอืม
ชั่วข้ามคืน
ค่ะ
อืม
แต่ดอกไม้ไฟอยู่ไม่ทน
อืม
ถูกไหมครับสวยมากสุดๆแล้วอยู่ดีก็ดับหายไป
อืมอืม
ค่ะ
อืม
นะครับดวงคุณยิ่งลักษณ์
เหมือนดอกไม้ไฟ
ใช่ครับ
ที่พุ่งขึ้นมาแตกกระจายสวยงามพักเดียวเหรอคะ
มันก็ดับฮะมันก็ดับ
ใช่ครับ
ใช่ครับมันก็ดับ
นะแล้วปีหน้าปีธาตุน้ำ
อืม
น้ำยักษ์เนี่ยมาดับไฟซุปเปอร์มังกร
อืม
ซุปเปอร์มังกรพ่นน้ำด้วย
ขนองน้ำใช่ครับ
อืม
มาดับไฟ
อันนี้ให้ดูแต่ละคนนะครับรัฐมนตรีดวงดีเนี่ยคุณเฉลิมเนี่ยดวงดี
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นกลุ่มรัฐมนตรีดวงดี 13 ท่านนะคะตามคำพยากรณ์ของอาจารย์มาศ
มี 13 ท่านนะครับ คุณเฉลิมคุณยุทธศักดิ์คุณวรรณรัตน์คุณวิรุณคุณสุรพงศ์ คุณประชานะคุณวิทยาชุมพลต่อพงศ์กฤษณาคุณชัดพเดิมชัย
คุณวิทยา และคุณวรวัฒน์
วรวัฒน์นะครับ
ค่ะอันนี้เป็นกลุ่ม 13 ท่านที่ดวงดีเหรอคะ
โอเคปานกลาง
ปานกลาง 8 ท่านนะคะ
นะเอาไว้ทีหลังก็ได้นะครับนะ
เดี๋ยวเวลาหมด
เอาไม่ดีดีกว่า
เพราะว่า ไม่ดีเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์นะอันดับหนึ่งนะครับ
ดวงไม่ดี นายกเลยเหรอคะดวงไม่ดี
ใช่ครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมาดับไฟคุณยิ่งลักษณ์เป็นซุปเปอร์ไฟโดนตรงๆคนแรก
ค่ะ คุณธีระ
คุณธีระนะ
รัฐมนตรีเกษตร
บุญชื่นกิตติศักดิ์สุรพงษ์นะฮะกิตติรัตน์
ค่ะ
อืม
ยงยุทธศิริวัฒน์
อืม
นะกิตติศักดิ์สุกมลนะครับสันติพรศักดิ์ภูมิชูชาติ
ฐานิ
ฐานิตนะครับอันนี้มีแววว่า
นะโอเค อา
งานจะไม่ราบรื่นหรือมีปัญหาและอาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนออกจากตำแหน่ง
อืม
อาจารย์ดูจากอะไรที่ว่ากลุ่มนี้ดวงดีดวงไม่ดีหรือว่าปานกลาง
โอเคเราตรวจสอบจากวันเดือนปีเกิดเขานะครับอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะแต่ว่า
ค่ะ
อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างครับ
อาจจะมีบางคนที่เขาแจ้งวันเดือนปีเกิด
ไม่ตรง
ไม่ปลอม
ปลอมนะอย่าง
ค่ะ
ใช่ครับ
ผมรู้ส่วนตัว
ครับใช่ครับใช่ครับ
2-3 ท่านว่า ที่แจ้งมาเนี่ยไม่ตรง
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วต้องระวังยังไงบ้างสำหรับคนดวงไม่ดีหรือว่ารัฐมนตรีที่ดวงไม่ดีและดวงปานกลางเพราะว่าก็มีผลต่อการบริหารประเทศด้วย
ครับ คืออาจารย์ว่า คืออาจารย์ว่าอย่าไประวังให้เขาเลยฮะ จริงๆนี่พูดตรงๆนะฮะไม่ต้องระวังให้เขาแล้วครับเพราะยังไงก็อยู่ไม่ได้นาน
ค่ะ
ฟันธงตรงนี้ครับ
ค่ะ
จริงๆไม่ต้องระวังหรอกครับ
อาจารย์แล้วที่อาจารย์บอกว่า
มันไปตามน้ำอยู่แล้วครับ
ผู้นำประเทศดวงเหมือนดอกไม้ไฟที่พุ่งขึ้นมา
ก็ยิ่งชัดเจนใหญ่เลยครับ
สวยงามระยะเดียวนะคะจะ
ครับ
ครับ
หมายถึงว่าระยะเดียวของอาจารย์นี่คือนานแค่ไหน
ก็ปีหน้าเนี่ยความเสี่ยงก็ขึ้นสูงสุดเพราะว่าไปดูฮวงจุ้ยของทำเนียบ
อืม อืม
ฮวงจุ้ยรัฐสภาก็เจอองศาร้ายที่สุดในรอบ12 ปี
อืม อืม
ดวงคนก็ร้ายดวงสถานที่ก็ร้ายดวงเมืองก็ร้ายไม่รู้จะหาคำไหน
อืม อืม อืม
มาปลอบใจ
หมายถึงปีหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปดูฮวงจุ้ยแล้วแต่ว่าทำเนียบรัฐสภาอะไรเขาก็ตั้งมานานแล้วนี่คะอาจารย์
ไม่ฮะมันจะมีการเปลี่ยนได้ครับองศาของมันนะครับ
ฮวงจุ้ยเป็นเรื่องฟ้ากับดิน
ฟ้ากับดินนะครับ
ฟ้าคือเรื่องกาลเวลาดินคือเรื่องสถานที่นะครับฟ้ากับดินคือ
ครับ
time กับ space สมัย
อือฮึ
ค่ะ
โบราณเราอาจจะไม่ได้ยินคิดว่าเป็นเทวดาบนสวรรค์
ครับ
ค่ะ
นะครับหรือว่า ใต้โลกมีเจ้าหรือเทพองค์ไหนมาดลบันดาลฟ้ากับดินแต่จริงๆแล้วคำว่าฟ้ากับดินในทางฮวงจุ้ยหมายถึงเรื่องการศึกษาปัจจัยเรื่องกาลเวลา
อืม ครับ อือฮึ
อ
มีผลต่อสถานืที่อย่างไร
ม อืม
นะครับที่ที่เดียวกันบางปีก็ดีบางปีก็ร้าย
ขึ้นอยู่กับ
อ้าว
time และ space กาลเวลาและสถานที่ที่อาจารย์บอก
ฮะ ครับเสริมนิดหนึ่งตรงนี้อย่างดวงดาวเนี่ยนะก่อให้เกิดกาลเวลา
ใช่ครับ
ค่ะ
นะเราถึงได้นำมาพยากรณ์เหตุการณ์ได้
ค่ะ
นะเมื่อดาวดวงนี้ใช่
ซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะตรงนี้
ใช่ครับเพราะดาวเนี่ยเขาจะมีการโคจรเขาซึ่งเราคำนวณไว้ล่วงหน้าเป็นพันๆปี
ค่ะ
ว่าดาวดวงไหนอยู่ตรงไหนเอาเป็นว่ารัฐบาลชุดเนี้ยผมกล้าพูดได้เลยว่าเอาหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนอย่างน้อยไฟที่ว่าเนี่ยฮะก็คือเหมือนพลุก็ว่าได้นะครับนะดังปุ้งแล้วก็มันก็ดับลงนะครับแน่นอนทีนี้เราวิเคราะห์ด้วยอีกแบบหนึ่งศาสตร์ของชื่อเนี่ยเขาก็ไม่ต่างอะไรกับญาติของเขาที่ชื่อทักษิณนะครับก็เป็นอักษรประเภทคล้ายๆกันนะครับครับ
ค่ะ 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 อันนี้ ดูเรื่องของอักษรละอาจารย์มาศอาจารย์สอนในของเรื่องของโง่เฮงเรื่องศิลปะการอ่านจิตใจคนอย่างเป็นระบบด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์สามารถอ่านจิตใจของผู้นำประเทศณตอนนี้ได้ไหมคะว่าท่านคิดอะไรอยู่
คือใจท่านเนี่ยลึกๆเนี่ยขาดความมั่นคงอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าในเชิงจิตวิทยาคุณนึกออกไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งอายุสัก40ต้นๆ
ค่ะ
นะจบมาปุ๊บเนี่ยก็ทำงานในบริษัทพี่นะครับที่ บริษัทเป็นขาขึ้นงานเนี่ยไม่ได้ยากมากนัก
อือฮึ
นะแล้วมีงบประมาณมหาศาลให้เล่นมีลูกน้องเยอะๆมาให้เล่น
อือฮึ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆ45วันข้ามมาเป็นนายกนะครับคือเขาไม่เคยรับภาระงานใหญ่ถึงจะมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นนะครับแต่ว่า
ค่ะ แต่ต้องยอมรับความตั้งใจและความมุ่งมั่น
ใช่ครับมีความมุ่งมั่นแต่ฐานยังไม่แข็งแรงนะครับ
แต่ไม่มีการเต็มตัว
ค่ะ
นะฐานยังอ่อนเกินไป นะครับ นะเหมือนลูกโป่งไงฮะผิวมันไม่แข็งแรง
ค่ะ
โดนเป่าให้ใหญ่เกินขนาดเดิมของเขานะครับเมื่อไหร่เดินโดนอะไรสะกิดนิดนึงมีโอกาสจะระเบิด
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเพราะว่ามีบางคนบอกว่า ถ้านายกเป็นผู้หญิงจะไม่ค่อยถูกกับเรื่องของดวงเมือง
เกี่ยวนะครับเกี่ยวครับอันนี้เกี่ยวต้องพูดว่าเกี่ยวครับว่าดวงเมืองไทยนะฮะคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งนะฮะท่านผูกดวงเมืองเอาไว้คือฝังเสาพระหลักเมืองนะครับ ให้ผู้ชายเท่านั้นนะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าเป็นผู้นำนะครับ
ในอนาคตเราจะมีโอกาสที่จะมีนายกเป็นผู้หญิงอีกไหมคะนอกจากคุณยิ่งลักษณ์
คือจริงๆเนี่ยถ้ามีก็จะเกิดอาเพศแบบเนี้ย นะครับพูดได้คำเดียวครับไปถามหมอดูข้างถนนก็ได้ครับดาวอาทิตย์คือดาวผู้ชายอังคารก็คือดาวผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
และกษัตริย์ทุกพระองค์ที่ปกครองบ้านเมืองมาเนี่ยเป็นนักรบทุก
ค่ะ
องค์ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของดวงดาวอิทธิพลของดวงดาวของทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์นะคะแล้วก็ทางฮวงจุ้ยด้วย
ครับ ครับ คืออันนี้ต้องเสริมนิดนึงฮะว่าตรงกันโดยบังเอิญนะผมก็รู้จักอาจารย์มาศวันนี้นะครับแต่ก็รู้จักผลงานนะครับ
อาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ก็ต้องยอมรับว่าในการดูดวงไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนก็แล้วแต่ก็มีทั้งดูถูกและไม่ถูกแม่นและไม่แม่นด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เป็น
ดูตรงหรือไม่ตรง
ค่ะ
นะแต่ว่าสำหรับผมนะฮะถ้าดูไม่ตรงนะผมเขียนสารภาพทันทีเลย
ค่ะ
ซึ่งก็อยากจะพูดว่าโพลบางโพลที่ทำเนี่ยนะฮะ สำรวจเนี่ยเป็นการที่ว่าเอาใจคนบางคน
ค่ะ
และก็ไม่ตรงไม่แม่นและก็ไม่เคยขอโทษ
ค่ะ
จุฬาโพลไม่มีธรรมศาสตร์ไม่มีโพลเพราะว่าเขาดังแล้วแต่มีบางสำนักซึ่งไม่ควรจะทำแล้ว
ค่ะ คือถ้าดูไม่ตรงก็ขอโทษว่าไม่ตรง
ใช่ขอโทษสิครับผมขอโทษเลยทำ
คืออย่างนี้นะครับ
นะคะ
สารภาพเลยครับ
หลักวิชาเนี่ยไม่เคยผิด
ครับ อืม
มีแต่คนที่ไปศึกษาหลักวิชาเนี่ย
อืม
วิเคราะห์ผิดหรือเปล่า
ใช่
ค่ะ
เอาหลักวิชามาใช้ผิดหรือเปล่า
หรือรับจ้างหรือเปล่า
ค่ะช่วงท้ายนะคะขอคำแนะนำเพราะว่าในช่วงปลายปีก็จะมีคนไปดูหมอกันเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนแขนงไหนก็ตามขอคำแนะนำว่าควรที่จะไปดูกับใครอย่างไรพิจารณาอะไรเป็นองค์ประกอบบ้าง
ครับ ครับ
โอเคอย่างนี้ผมขอแนะนำมางานผมเลยนะครับ
อ๋อนี่เลย มีสัมมนาของอาจารย์เลย
เป็นสัมมนาฟรีประจำปีสถาบันเราเนี่ยปีหนึ่งจะจัดสัมมนาฟรีให้ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับทำดี ครับ
ค่ะ
อือฮึ
นะเชิญประชาชนทั่วไปมาฟังว่าปีนี้เหตุการณ์บ้านเมืองจะเป็นยังไง
อือฮึ
15 มกราคมหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ใช่ครับ นะก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับช่วงบ่าย
ค่ะ
เราจัดช่วงบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยรับโชคปี55นะคะ
ใช่ครับแล้วก็จะบอกว่าจัดบ้านยังไง
อืม
สวนวิกฤตเศรษฐกิจนะครับนะโทรมาจองนะครับบอกวันบอก
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ 0890146888
089
ครับ
นะคะต้องจองก่อนนะคะอาจารย์กรหริศและค่ะมีสัมมนาอะไรไหมคะ
ครับ คือตอนนี้มีสัมมนานะครับมีพิธีสำคัญนะครับซึ่งก็จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้คือวันเสาร์
พิธีสำคัญพรุ่งนี้
พิธีแก้ไขดวงเมืองนะครับนะฮะ
แก้ไขได้เหรอคะอาจารย์
แก้ได้สิครับรัชกาลที่ 4ก็แก้มาแล้วครับนะฮะแต่เมื่อภาคอื่นไม่ทำเราทำ
พิธีนี้จัดที่ไหนคะ
นะฮะ จัดที่วัดพระสิงขรพระอารามหลวงนะฮะถนนเจริญกรุง74นะครับไปได้เลยครับตั้งแต่8
ค่ะ
โมงเช้านะครับ
ค่ะ
ไปรวมตัวรวมพลังให้เยอะเพราะว่าพลังกระแสจิตนะครับคือคลื่นนะครับที่สามารถจะผลักดันนะครับ
ค่ะ
ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ในด้านดีครับ
ค่ะ ค่ะช่วงท้ายอาจารย์มาศขอคำแนะนำสั้นๆว่าดวงที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างจะไม่ดีเลยเราจะ
นะครับ
ทำอย่างไรให้แก้ไขดวงตรงนี้ได้
โอเคมี ชาร์ตตัวนี้ให้ดูง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ปีใหม่นี้นะครับทิศตะวันตกนะครับจะเป็นทิศดี
ค่ะ
นะปีหน้าเนี่ยนะครับ ถ้าดวงไม่ดีให้ไปเคาะตอกเจาะนะอาจจะซื้อค้อนยาง50 บาทนะครับไปเคาะตรงทิศตะวันตก
ค่ะ
หลัง22ธันวาไปแล้วเนี่ยจะเป็นพลังดีนะครับ
ค่ะ ไปเคาะไปเจาะไป
เป็นการไปกระตุ้นเพื่อ
ตะวันตก
กระตุ้น
กระจายพลังงานออกมานะถ้าเคาะสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงเนี่ยนะกระจายพลังมาถ้าบังเอิญวันนั้น
ทางตะวันตกนะคะ ค่ะ
ถูกกระดวงใครคนในบ้านสักคนหนึ่งก็จะได้รับผลดี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะแต่ทิศร้ายที่ห้ามไปยุ่งก็คือทิศใต้นะครับ
ทิศใต้
นะทิศใต้เนี่ยปีนี้กินพื้นที่ใหญ่มากนะเดี๋ยวในสัมมนาเนี่ยจะอธิบายให้ฟังในรายละเอียด
ค่ะ ไปสัมมนาและการ15 มกรานะคะ
นะ เลี่ยงอย่าเคาะตอกเจาะกระทบกระแทกกระเทือนตัดต้นไม้ขุดดินอยู่นิ่งๆ1ปี
ค่ะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นความเชื่อที่มีศาสตร์ที่สามารถที่จะอธิบายที่มาที่ไปแล้วก็มีหลักการที่เชื่อถือได้นะคะเพราะว่าอาจารย์ทั้งสองท่านบอกว่าก็สามารถที่จะประมวลได้ว่าที่ผ่านมากับปัจจุบันนั้นทายตรงหรือไม่ตรงอย่างไรเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านอาจารย์มาศเคหธรรมและอาจารย์กรหริศบัวสวงค่ะ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ ลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ